นกแอร์สวัสดีค่ะ
นกแอร์สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นไปตามมาตรการการเข้าออกของแต่ละจังหวัด ขอแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ดังนี้
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่าน สแกน คิว อาร์ Code ของจังหวัด หรือของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เพื่อลงทะเบียนตามมาตรการของจังหวัดปลายทางของท่านค่ะ โดยผู้โดยสารสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านป้ายบริเวณหน้าเกตก่อนขึ้นเครื่อง หรือสแกนกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นก่อนขึ้นเครื่อง เพื่อความสะดวกรวดเร็วเมื่อผู้โดยสารเดินทางถึงปลายทาง หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ของจังหวัดที่เดินทางไป สอง กรอกรายละเอียดข้อมูลการเดินทาง สาม บันทึกหลักฐานการลงทะเบียน โดยผู้โดยสารต้องบันทึกหน้าจอเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อย และในบางจังหวัดจะได้รับข้อความผ่านทางมือถือ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง อาจต้องทำการกักตัวเมื่อเดินทางถึง หรือต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยขึ้นอยู่กับระเบียบของจังหวัดปลายทาง
สำหรับผู้โดยสารที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน สามารถกรอกแบบฟอร์มได้ณที่สถานีปลายทาง
นกแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามขั้นตอนดังกล่าว และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ